The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I'll keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. Every crawl, every crawl, every crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart and I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. From my security to every enemy. We're on your property, standing in V formation. Was born an artery in plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation. Oh, let me tell you about the sad man. Shut up and let me see your jazz hands. Remember when you were a madman? Thought you were Batman and hit the party with a gas can. Kiss me, you animal. You run the company. Fuck like a Kennedy. I think we'd rather be burning your information. Let's blow an artery in plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation. And right here, right now, all the way in Battery City, the little children raise their open, filthy palms like tiny daggers up to heaven. And all the juvie halls and the ripping rats as angels made from neon and fucking garbage scream out, what will save us? And the sky opened up. Everybody wants to change the world. Everybody wants to change the world, but no one, no one wants to die. Wanna try, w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 anna try now. I'll be a detonator. Make no apology. It's not for factory. On my authority, crash and burn, young and loaded. Drop like a bullet shell, just like a sleeper cell.
I'd rather go to hell than be in a purgatory. Cut my hair, gag and
4 2 1บรรยากาศชายทะเลสวยงาม ในยามเย็นณ สวนสน สวัสดีครับ พบกับรายการ VRZON วันนี้หัวข้อที่เราจะมานำเสนอ เป็นเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ที่เราลงไว้นานแล้ว แต่เรายังไม่ได้ เอาลง YouTube สักทีเพราะว่า คอมที่บ้านกากครับ หัวข้อในวันนี้ เป็นอะไรไปดูกันเลยครับ
ก็วาเลนไทน์แล้วว่าจะ อยากสร้างความรู้สึกครับของคนภายในห้อง3/2ครับโรงเรียนรักวิทยานะฮะว่าวาเลนไทน์แล้วอยากให้อะไรครับ ระหว่าง กุหลาบกับช็อกโกแลตนะฮะก็มาถามเลยดีกว่าครับ พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับวาเลนไทน์นี้คุณอยากให้อะไรแฟนครับระหว่างกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ อย่าทะเลาะดิครับพูดเอาไม้เสือกครับ
ให้ กุหลาบที่ทำด้วยช็อกโกแลต
ให้หัวใจแฟนอยู่แล้วแหละ
ให้ดอกกุหลาบไปทำด้วยช็อกโกแลต
ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ครับให้เลือกครับให้เลือกครับ
เอา
เพราะอะไรครับเหตุผลครับ
เพราะว่า ไม่รู้
เพราะไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้นะฮะ พูดแบบไปแล้วมันต้องมีเหตุผลนะครับ
เพราะใจมัน
นี่ว่าใจมันสั่งนะฮะแล้วถ้าพูดกับแฟนพอให้ดอกกุหลาบไปพูดกับแฟนได้สามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
มึงจะถ่าย
ก็ต้องถ่ายดิ
ยังคิดไม่ออกเลย
สามพยางค์นะครับพูดกับแฟนครับ เดี๋ยวฮะรีบครับเดี๋ยวไปต้องหาคนอื่นต่อครับ
อะไรวะ
นึกไว้ก่อนครับคุณนะครับ
ก็กูพูดแล้วอะ
วาเลนไทน์นี้จะให้อะไรครับเราดอกกุหลาบออกมากับดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ให้ไม่ได้เว้ยเพราะกูยังไม่มีแฟน
อ้าวไม่ใช่สมมติครับสมมติจะให้ถ้าให้ได้จะให้อะไรครับ
ดอกกุหลาบ
กุหลาบเพราะอะไรครับ
ใจสั่ง
พูดนานเลยครับโอ้โหใจสั่งมาอีกแล้วนะฮะพูดกับแฟนครับสั่งพยางค์พอให้ดอกไม้ไปแล้วครับ
จากใจนะ
จากใจนะ คุณเอครับคุณเอครับ ถ้าเกิดวาเลนไทน์นี้จะให้อะไรครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ให้ความรัก
มันไม่มีในหัวข้อครับ ดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ดอกกุหลาบ
เพราะอะไรครับ
ช็อกโกแลตเดี๋ยวเวลาละลาย
แน่ แล้วถ้าให้ดอกกุหลาบกับแฟนแล้วพูดกับแฟนถามพยางค์ครับจะพูดว่าอะไรครับ
เรไปหลบเรไปหลบก่อน
พูดอะไรก็ได้ครับสามพยางค์ครับ
ว่าอะไรครับแฟนกูอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ให้ไปแล้วแบบ ไม่ใช่ครับไม่ใช่พูดครับกับแฟนสามพยางค์มาให้เขาให้ดอกไม้ไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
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 ถาม คนนี้มาดีกว่า
อาลีลีลี
อันนี้ครับ มันมีครับวันเลนไทน์นี้ถ้าเกิด เลือกสิ่งของสองอย่างว่าให้ดอกกุหลาบหรือให้ช็อกโกแลตครับวาเลนไทน์นี้
ให้ดอก
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นความบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
เอาแล้วพอให้ดอกกุหลาบกับแฟนแล้วพูดกับแฟนยังไงครับว่าสามพยางค์แบบเราให้เธอนะอะไรเงี้ยครับพูดลง
ขอพื้นหลัง
ลงห้องเหรอ ลงเหรอ รักมึงว่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อะไรเดียว
อันนึกด้วยครับเฟิร์นครับ
อะไร
จะเลือกอะไรครับระหว่างให้ดอกกุหลาบกับให้ช็อกโกแลตครับ
ให้ช็อกโกแลต
เพราะอะไรครับ
เพราะเปิดอร่อย
เพราะอร่อยนะฮะให้สมมติว่าให้ช็อกโกแลตกับแฟนไปแล้วแบบไปกินหน้าอย่างนี้แล้วไปพูดสามพยางค์เขาว่าอะไรครับ
เรารักนาย
เรารักนายนะฮะมันมีครับ สามพยางค์ครับ
เดี๋ยวเราแทงข้าแล้วกูรักมึงแค่นั้นแหละ
กูรักมึงนะฮะนี่ครับ จะให้กับสตังค์อะไรครับระหว่าง
อย่าเอ่ยชื่อ
เอาไม่ใช่
หัวหน้าห้องสั่งหัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
รักสตางค์
คือรายการเราไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะโซสวิตตี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะ
นี่ทำยังมีห้องวะเนี่ย
ไม่ใช่มีครับเป็นรายการของเราครับเดี๋ยวอัพลง YouTube นะฮะ
โอ๊ย
ก็ ให้อะไรครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตฮะ
ดอกกุหลาบ
เพราะอะไรครับ
เก็บไว้นานกว่าช็อกโกแลตกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วอ้วนด้วยขึ้นด้วย
มองกล้องหน่อยก็ได้ฮะ
แล้วให้ถ้าให้เขาไปแล้วจะพูดอะไร
รักสตางค์
รักสตางค์นะฮะโอ้โหดังมาก โอปอครับโอปอครับ วาเลนไทน์นี้ครับจะเลือกให้อะไรครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ครับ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 
ดอกกุหลาบ
มองกล้องเลยครับมองกล้องหน่อย
เพราะอะไรครับ
ช็อกโกแลตมันอ้วน
ช็อกโกแลตมันอ้วนนะฮะแล้วถ้าเกิดให้ดอกกุหลาบเขาแล้วจะพูดกับเขาว่าอะไรครับ
โอ้
มองกล้องสิครับมองกล้องสิครับคุณโอปอ
เร็วครับสามพยางค์
จะพูดว่าทวีค่ะ
ทะลึ่งจังเลยครับ
ไม่ได้ฮะเร็วครับ รายการเราไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะรายการเราจะอัพลง YouTube ด้วยครับ
บอกชื่อพ่อกูออก
เร็วครับ
ป้าทุเรียน
สื่อ
บ้า เร็วครับพูดตอนสามพยางค์ครับจะพูดว่าอะไรครับ
Forever
มองกล้องมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
forever forever นะฮะ
เฮ้ยมองกล้องก่อนอีกรอบอีกรอบ
กูรักมึงว่ะ
อะไรนะ
กูรักมึง
นี่ครับถามคุณลีมาฮะคุณลีครับ
ทำงานอยู่
ไม่โอ้ขอวาเลนไทน์จะให้ดอกกุหลาบแล้วให้
ทำงานอยู่แบบ
ช็อกโกแลตครับ
ให้ช็อกโกแลตเพราะเขาอยากกิน
เร็วครับเร็วครับ
เขาอยากกิน
ไม่ถามมันมีก่อน
ทำแล้วจะให้อะไรครับระหว่างช็อกโกแลตเพราะอะไรครับ
ไม่ นะ
เพราะอะไรครับต้องมีเหตุผลครับให้เพราะอะไร
คิดไงคิดอย่างนั้นแหละ
อ้าวอย่างนี้ครับสามพยางค์ครับพูดกับเฮดว่าอะไรครับ
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าเหมือนกันเลยอะ อ้าวถามคนนู้นดีกว่าครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมฮะทำไมครับ
คนถามใครป่าแล้วเนี่ย
นี่ฮะ วาเลนไทน์ครับจะให้อะไรครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ดอกกุหลาบค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า รักมากเกินมั้ง
ต้อง อ้าว
ไหม
พูดแฟนในสามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ พูดว่าแฟนในสามพยางค์
คนรักอ่ะ
คนอะไรนะ
คนรักอ่ะ
โคตรรัก
มองกล้องอีกรอบ
คุณจีครับนี่ครับวันวาเลนไทน์นี้จะเลือกให้อะไรครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ โอ้ย แล้วครับ อะไรนะเลือกให้อะไรครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับวาเลนไทน์ครับ
วันวาเลนไทน์ค่ะจะให้ดอกกุหลาบ
เพราะอะไรครับ ถ้าถามสามพยางค์คงไม่ได้ภาษาไทยพูดไม่ค่อยคล่องโอเคนะครับ ไปครับตามมาฮะ เลยครับคุณเลยครับมองกล้องเลยฮะคือวันวาเลนไทน์ครับจะเลือกให้อะไรครับระหว่างช็อกโกแลตกับดอกกุหลาบครับ
ช็อกโกแลต
เพราะอะไรครับ ชอบอ่ะชอบ
ชอบคนหรือชอบช็อกโกแลตอ่ะ
ไม่มีจุดมุ่งหมายหรือเปล่าครับแล้วจะพูด ว่าแฟนสามพยางค์ว่าอะไรครับเวลาให้ช็อกโกแลตไปแล้วครับ
ไม่พูดอ่ะ
ไม่ต้องพูดครับต้องพูดสักหน่อย
ได้แล้ว
เออไม่พูดอ่ะได้นะ
โห ฮะ
ฉันรักคุณ
ฉันรักคุณนะฮะคุณอาร์มครับ
นะอย่าลืมนะ
แบงค์ครับคุณแบงค์ครับ
มันลง YouTube นะ
แบงค์ฮะ มือกล้องเรานะฮะ
ลง YouTube นะจ๊ะ
อันนี้ครับถามสาวๆนี่ฮะคือวันวาเลนไทน์นะครับอยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตดอกกุหลาบช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเพราะอะไรครับ
กินได้
กินได้ง่ายๆเลยนะฮะกินได้เลยฮะนี่ครับให้ดอกกุหลาบเพราะอะไรครับ
สวย
สวยอ่ะ แล้วพูดพอให้ช็อกโกแลตแล้วจะพูด
พูดอะไรดีวะ พูดอะไรดีวะรักต้นน้ำ ไม่มีแฟน
โอเคมาครับ
เสร็จไปแล้วหนึ่งพัน
ไม่มีแฟนอะไม่รู้พูดอะไรอะ
ไม่มีแฟนนะฮะไม่มีแฟนครับ
จบ
ไม่มีแฟนครับโอเค
จบอะไร
แกไม่ใช่แกไม่มีแฟนแกไม่มีใครเอา
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
สีคนสี
โอเคดีกว่าครับ วันวาเลนไทน์นี้ครับจะเลือกให้อะไรครับกับแฟนระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
เพราะอะไรครับช็อกโกแลต
ทำเป็น
เพราะทำเป็นนะฮะช็อกโกแลตมันทำเป็นแล้วถ้าให้แฟนไปแล้วจะพูดกับแฟนสามพยางค์ว่าอะไรครับ ไม่รู้อ่ะได้แล้วครับผมตอบครับ แบงค์ครับ แบงค์ครับคุณแบงค์ แป๊บนึงครับ ประมาณไหนจะเลือกให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบช็อกโกแลตครับ
ให้กุหลาบครับ
เพราะอะไรครับ
เขาอยากได้
เขาอยากได้ดอกกุหลาบนะฮะแฟนเขาแล้วพูดแฟนถามอย่างว่าอะไรครับให้มอบดอกกุหลาบแล้ว
รักอ้วนอ่ะ
รักอ้วนนะโอ้โห นี่คือ
ทายาทนั้น
น้องนุ๊กนะฮะ ทำแก ใครอะ นี่น้องนุ๊กนะฮะแต่ว่า
เฮ้ยแบบ
ทายอยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบ ครับดอกกุหลาบ
ปิดดีอะค่ะ
ต้อง ทำดีด้วยนะฮะถ้าไม่เอาจะเลือกได้จะให้อะไรครับ
ปิดดีวาเลนไทน์นี่จะได้อะไรอะ
ต้องหันไปก็ดี
จะได้อะไรจ๊ะ ปิดดี
ขาวมากมองไม่เห็นเลย
มาครับถ้าเลือกได้จะให้อะไรกับแฟนครับ
ดอกกุหลาบค่ะ
เพราะอะไรครับ
มันเหมาะกับปิดดีดีอะ
มาเหมาะกับปิดดีนะฮะถ้าพูดสามพยางค์กับปิดดีจะพูดว่าอะไรครับ
สีดำนะ วงเล็บสีดำ
สามพยางค์กับปิดดีครับผมมอบดอกไม้ให้ไปแล้ว
อย่ามาซุย
อย่ามาซุยฮะอย่ามาซุย
ลงยูทูบนะจ๊ะ ลงยูทูบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ประมาณครั้งนี้จะเลือกให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ให้อะไรดีวะ ไม่รู้อ่ะ
เลือกได้สักอย่างครับ ดอกกุหลาบหรือว่าช็อกโกแลต
ให้หัวใจไปเลย
มองกล้องหน่อยก็ได้นะครับมันไม่มีในหัวข้อครับถูกไหมดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ให้อะไรดีวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนึกออกแล้วเดี๋ยวบอก
โอเคครับนึกออกบอกแรกครับไปหาแรกกันดีกว่าครับ เจ๊ครับเจ๊ครับ
มันก็แตก
ประมาณนี้อยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
เจ้าของเพจลงไปเก่า
มึงพูดใหม่ดิอะไรนะ
คืออยากให้อะไรกับแฟนครับ
กูอายกล้องอ่ะ
ระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ จะเลือกอะไรครับ
ช็อกโกแลตดีกว่า
ช็อกโกแลตเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ไม่มีเพราะ
มันต้องมีเหตุผลครับ
แล้วกูอาย
ช็อกโกแลตเพราะอะไรครับ
นี่ปากไอ้นี่โรแมนติก
โอเคครับคุณแรกครับคุณแรกจะให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตดิ
เพราะอะไรครับ
มันแพงกว่า
เพราะมันแพงกว่านะฮะนี่เป็นคนแบบดูมีระดับนะฮะมันแพงกว่าแล้วให้บอกให้ช็อกโกแลตกับแฟนไปแล้วจะพูดอะไรครับ
ใส่ อังเปาไปให้เอ้ยแต่เอียไปให้
แล้วจะให้ช็อกโกแลตกับแฟนแล้วจะพูดอะไรครับกับแฟนสามพยางค์ครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมนะฮะก็หวังว่าเขาจะอร่อย ไปครับท็อปครับท็อป นี่ฮะแอบอยู่นี่ฮะ
อะไร
ไม่ใช่นะฮะอะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ให้สองอย่าง
ไม่ได้ครับคนเราต้องทำอย่างอย่างหนึ่งครับสองอย่างไม่ได้ครับ
ทำไมอะทำไมให้สองอย่างเลยไม่ได้อะ
ไม่ได้ครับคนเราต้องให้ทำอย่างอย่างหนึ่งครับทำสองอย่างไม่ได้ครับ
ให้ของขวัญชิ้นหนึ่งอะ
เอา มันไม่ได้มีในหัวข้อเลยครับคุณฟังคำถามไม่รู้เรื่องหรือไงฮะผมถามคุณว่าคุณอยากได้จะให้อะไรดอกกุหลาบว่าช็อกโกแลต
ให้ คิดหนักนะเนี่ย
มันคิดยากเลยครับก็ตอบมาเลยฮะ
ช็อกโกแลตก็ได้
เพราะอะไรครับ
เขา ต้องมีเหตุผลด้วยในการให้อ่ะ
อ้าวให้ไม่มีเหตุผลทำไมอ่ะมันต้องมีเหตุผลมาสักนิดหนึ่งเราให้เพราะอะไร
เพื่อเขาอยากกินเลยแบบเนี้ย
อ๋อ พูดกับแฟนถ้าพูดกับแฟนได้จากพยางค์จะพูดว่าอะไรครับขอให้
รักเธอมาก
รักเธอมากนะฮะ
ไม่
เขินด้วย
อุ้ยไม่ต้องห่วงหรอกหน้าแดงไงก็ไม่เห็น
เอาไปไหนครับโอ้ไปไหนครับคนวันเลยนะฮะแพ้ครับแพ้ครับแพ้มองกล้องหน่อยครับแพ้ครับ
มองกล้องเลย
แพ้ครับแพ้ครับ
แพรมองกล้องเลย
วาเลนไทน์นี้อยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
อยากให้แหละคนที่รักมากกว่า ทำไมอ่ะ เขาไม่กล้าเป็นพิธีกร
เตะครับ เตะครับเตะครับเตะครับมีเวลามองข้างในมึงเล่นทะลึ่งแล้วเตะครับมีเวลาเจียดเวลาคุยกับผมหน่อยได้หรือเปล่าครับโอเคครับวาเลนไทน์นี้อยากให้อะไรกับแฟนครับสมมติถ้ามีแฟนดอกกุหลาบหรือช็อกโกแลตครับ สมมติให้
แม่งเหงื่อแตก
ให้
ดอกกุหลาบ
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่มีอะไรจะให้นะ
เพราะ แล้วพูดกับเขาได้สามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
ถ้ามีแฟนนะ
ถ้ามีแฟนนะ สุดยอด เจมส์ครับเอ้ยเจมส์เขาวนมาอีกรอบนึงนะฮะ สามพยางค์พูดหรือยัง
ยังยังไป
โอเคครับเจมส์ครับถ้าเกิด วาเลนไทน์นี้อยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ
ก็ไม่ให้แฟนหรอก
ให้อะไรกับแฟนครับให้อะไรกับแฟนดอกกุหลาบ
คนที่ชอบก็ได้
ให้กุหลาบ
ให้กุหลาบเพราะอะไรครับ
ฮะ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันสวย
เพราะมันสวยนะฮะแล้วพูดสามพยางค์กับแฟนว่าจะพูดว่าอะไรครับสามพยางค์ครับ
ให้ดุกนะ
อะไรนะ
ให้ดุกนะ
ให้ดุกนะนะฮะถึงไหนฮะ คุณนิวครับคุณนิวครับวันวาเลนไทน์นี้อยากให้อะไรกับคนที่เรารักหรือให้อะไรกับแฟนครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเพราะอะไรครับ
เพราะมันหวานมั้ง
เพราะมันหวานนะฮะ
เพราะมันหวานอีกรอบดิ
เขินเลยอะ เขินนะโอเคครับคือถ้าพูดกับแฟนเขาสามพยางค์พูดว่าอะไรครับ พูดกับแฟนให้สามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ สามพยางค์ครับ
มองกล้องเลยค่ะ
พอให้ไปแล้ว
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ดินั่นคือคำตอบของเรานะฮะอีกแล้วครับอามครับคุณอามครับนี่ครับ
ไม่รู้ดิ
ถามตรงนี้ก่อนนะฮะ นิวครับ วาเลนไทน์นี้อยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลต ดอกกุหลาบกับช็อกโกแลตครับ เดี๋ยวครับ มองไปข้างหลังกุหลาบเพราะอะไรครับ ใจเย็นครับใจเย็นนะเราไม่ต้องการเอฟเฟกต์นะฮะ ดอกกุหลาบหรือช็อกอะไรครับ
ครับพี่เนี่ยครับมีคนข้างหลัง
ดอกกุหลาบเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ไม่อยากให้ช็อกโกแลต
ไม่อยากให้ช็อกโกแลตนะฮะคำตอบง่ายมากครับแล้วให้ดอกกุหลาบแล้วจะพูดกับแฟนสามอย่างจะพูดว่าอะไร
สามพยางค์
สามพยางค์ครับ
เนี่ยครับพูดข้างหลังเลยก็ได้
ไปตายซะ ไม่รู้สิไม่รู้
ไม่รู้สิอีกแล้วนะฮะ
เนี่ย อย่าไปนะป่าอยู่ป่าอยู่ป่าอยู่
ฮะ ถ้า
เป็นเพื่อนกัน
มาครับวันนี้อยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบ
ไปขอเบอร์ให้กูว่าจบเรื่อง
กุหลาบครับ
เพราะอะไรครับ
เอ๊ะหวัดดี
ก็ มันได้ใจ
เพราะมันได้ใจนะฮะแล้วพูดกับแฟนสามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
ไม่อยู่ใช่ป่ะ
ไม่อยู่ครับ
อะไรนะ
พูดสามพยางค์ครับสามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
กูเกลียดสามพยางค์
รักเธอนะ
รักเธอนะนะฮะปิตดีครับปิตดีได้คำตอบหรือยังครับ
ยัง
ปิตดีนี่มองคิดนานนะฮะ
แป๊บเดียว
โทษครับวันนี้ถ้าให้ของขวัญกับคนที่เรารักมีระหว่าง กุหลาบกับช็อกโกแลตจะเลือกให้อะไรครับ
ไม่ให้
เลือกครับเลือกสักอย่างครับก็เลือก
ช็อกโกแลตก็ได้
โอเคครับช็อกโกแลตเพราะว่าอะไรครับ
อร่อย
เพราะว่าอร่อยนะฮะแล้วถ้าพูดกับคนที่เรารักสามพยางค์พูดว่าอะไรครับเวลามอบช็อกโกแลตให้แล้ว
กูให้มึง
กูให้มึงนะฮะหนักแน่นมากครับ กูจีนำแล้วครับ ฮะ เราถามก๊อตหรือยังครับ ถามก๊อตมาหรือยังครับ ถามเนี่ยครับ วาเลนไทน์ครับอยากให้อะไรกับแฟนครับระหว่างดอกกุหลาบกับช็อกโกแลต
มองกล้องด้วย
ช็อกโกแลตเพราะอะไรครับ
เพราะว่า อยากกิน
อะไรนะฮะ
เพราะว่าเขาอยากกินมั้ง
เพราะว่าเขาอยากกินครับแล้วถ้าเกิด มอบไปแล้วแล้วจะพูดอะไรกับเขาครับสามพยางค์ครับ
บอกว่า คิดไม่ออก
ใช่นะฮะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกครับ
ไม่ออกค่ะ
คิดไม่ออกอะฮะ ใครครับ
ไอ้ยัง เจ้ถามยังเฮ้ยไอ้บอมมายังเฮ้ยกูจีน
พี่ตีนำไปแล้ว พาถามแล้ว
ป๋า
ป่าไม่โดนยึดเหรอ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนยึด
อีกสักรอบได้ไหมคะ
ว่าอะไรจ๊ะ
สามคำค่ะ
รักกายจัง
รักกายจัง
รักกายจังนะโอ้โห
เฟิร์นคะพิธีกรคะมองหน่อย
เฮ้ยไอ้ของมันนี่เลยนะ
อะไร
ไปถามห้องหนึ่งไหม ถามไปแล้วอะ
ถามแล้ว
ถามไปแล้ว
เฮ้ย มานี่ก่อน ไม่เอา
อะไร
พิธีกรคะ พิธีกร
โอ๊ย
ไป ตากล้องครับไปเล่นห้องหนึ่งไหมฮะ
ไป เฮ้ยเดี๋ยวคาบปากนะ
นะ
เดี๋ยวจะคาบปาก
สำหรับห้องสองครับก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าไม่มีใครตอบแล้วครับครับพวกเราไปก่อนนะครับรายการโซสวิตตี้นะฮะสวัสดีครับ
มันไม่ได้หยุดแล้ว ไปตัดออกแล้วกัน
ผลสรุปก็ออกมาแล้วนะครับ ว่าดอกกุหลาบช็อกโกแลตอันไหนมากกว่ากัน เรามาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ระหว่างดอกกุหลาบช็อกโกแลต อันไหน จะเยอะกว่ากัน <laughs> เหี้ยงโหล
M. X.